คุณตาไม้เท้าเหาะ ก็จะพูดถึงชีวิตที่จะอยู่ได้ให้เรารู้จักอยู่ก็คืออาหารการกินเพื่อกายของเราจะได้มีกำลังและมีชีวิตปลอดภัยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามาก้ำกายได้ส่องกินยุคสู่ยุคเราจะพูดถึงเรื่องชีวิตที่จะอยู่ได้ก็อาหารการกินที่เราพึงมีอยู่ในครัวในเรือนนั่นแหละครับก็คืออะไรรู้ไหมครับก็ไข่เป็ดที่เลี้ยงอยู่ที่คอกหลังบ้านนั่นเลยครับโอ้สมัยนั้นคนเลี้ยงเป็ดก็เก็บไข่เป็ดมาทานกันต้มเป็นพะโล้ก็ใบใหญ่ถ้าเป็นไข่ไก่ก็ใบเล็กฉะนั้นเมื่อมาต้มกินก็จะทำยังไงก็ต้องต้มให้เป็นไข่ตานีทำยังไงพอน้ำเดือดปั๊บก็เอาลงไปอีกประมาณเจ็ดนาทีเท่านั้นเลยครับไข่เมื่อแกะออกมาเมื่อแช่น้ำเย็นแล้วเปลือกก็จะไม่ติดก็จะทำให้เป็นไข่ตานีเป็นมะยางมะตูมโอ้อร่อยมากนะครับพูดอย่างนี้ท่านผู้ฟังคุณตาไม้เท้าเหาะตาตาไม้เท้าเหาะเล่าอย่างนี้ก็น้ำลายสอกันหมดเลยครับหิวข้าวกันแน่ฟังเวลาไหนก็หิวข้าวแล้วจะให้อร่อยยังไงจะต้องเอาน้ำปลาดีๆที่เอ่อ ใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็หั่นหอมแดงปอกเปลือกแล้วก็ซอยบางๆใส่ลงไปแล้วกระเทียมเปลือกปอกออกแล้วก็สับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็พริกขี้หนูสวนหรือพริกขี้หนูกะเหรี่ยงยิ่งดีหั่นเล็กๆแล้วก็เอามีดบางตอ สับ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 ให้มันละเอียดหน่อยความเผ็ดมันจะออกมาอย่างรุนแรงก็ใส่ลงไปในถ้วยบีบมะนาวสักซีกหนึ่งโอ้อย่างนี้อร่อยมากครับแล้วก็จะบอกเลยว่าพอเราไข่มะตูมเราแกะออกมาเลยเปลือกเรียบร้อยเราผ่าครึ่งเราวางอยู่ในจานก็เอาพริกน้ำปลาที่เราผสมเรียบร้อยนี่แหละตักเอาเฉพาะที่มีหอมแดงมีพริก ราดข้างหน้านิดนึงก็ดูสวยงามแล้วหรือจะปอกหอมแดงแล้วก็ซอยเป็นแว่นๆใส่ลงไปข้างหน้าก็ดูสวยงามมันเป็นอาหารจานโปรดนี่เขาเรียกว่ากินแบบที่รู้จักอยู่แล้วก็อยู่ได้ตามสิ่งที่พึงมีภายในครัวเรือนก็เป็นสิ่งอร่อยไข่ตานีกับพริกน้ำปลาที่แสนอร่อยพูดไปก็น้ำลายสอท่านก็คงอยากจะทานส่องกินยุคสู่ยุคจะพูดกันบ่อยๆเพื่อให้เราเกิดอารมณ์ของความอร่อยขึ้นมา